ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนครับเข้าสู่ช่อง Mate Ter วงศ์นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับวันนี้เป็นเครือข่ายของ TrueMove นะครับ วันนี้มีทั้งหมดห้าตัวนะครับก่อนจะรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมในการรับคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมรหัสเน็ตฟรีทั้งแปดอ่าทั้งห้าตัวนะครับผมก็ฝากนิดนึงนะครับฝากติดตามทั้งสี่ช่องทางด้วยนะครับช่อง YouTube CHALERMWONG นะครับผมช่อง YouTube Mate Ter และช่อง YouTube CHALERMWONG Shorts และ Facebook แจกเน็ตฟรีนะครับผมสามารถติดตามทั้งสี่ช่องทางนี้ได้เลยนะครับ ก็โอเคครับผมสำหรับรหัสเน็ตตัวแรกนะครับดอกจันเก้าสามห้านะครับตามด้วยดอกจันสามแปดสี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามแปดสี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้สิบกิกนะครับระยะเวลาการใช้งานสามสิบวันนะครับ และสำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่สองนะครับก็คือดอกจันเก้าสามห้านะครับตามด้วยดอกจันสามเจ็ดสี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามเจ็ดสี่เหลี่ยม สำหรับรหัสเน็ตตัวนี้ห้ากิกนะครับระยะเวลาการใช้งานสามสิบวันนะครับ และสำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่สามนะครับก็คือดอกจันเก้าสามห้านะครับตามด้วยดอกจันสามหกสี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามหกสี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้ สิบกิกนะครับระยะเวลาการใช้งานสามสิบวันนะครับ สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่สี่นะครับก็คือดอกจันเก้าแปดเจ็ดแปดนะครับตามด้วยดอกจัน สามสี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสามสี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้ หนึ่งกิกนะครับระยะเวลาการใช้งานหนึ่งวันนะครับ และสำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่ห้าตัวสุดท้ายนะครับก็คือดอกจันแปดเจ็ดแปด ตามด้วยดอกจันแปดแปดสี่เหลี่ยมนะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันแปดแปดสี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้ หนึ่งกิกนะครับระยะเวลาการใช้งานหนึ่งวันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะยกเลิกเน็ตฟรีหรือเปลี่ยนภาษาเน็ตฟรีสามารถกดที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับผมก็ ใครที่ใส่ได้ผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับใครที่ใส่ไม่ได้ผมก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ